สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์นี้แล้วจ้ะมื้อนี้นางก็ได้มาอวยพรพี่น้อง อวยพรปีใหม่ให้พี่น้องเนาะจ้ะวันที่1มกราขอให้พี่น้องชาว YouTube และก็เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้เฮาผ่านโควิดไปได้ ให้มีหน้าที่การงานที่ดี ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ้า สำหรับมื้อนี้นางก็สิได้นี่แหละจ้ะ ได้ลาบไก่งวงฉลองปีใหม่จ้ะลาบไก่งวงนางไปซื้อมาหมซื้อเมื่อวานนี่จากไก่งวงผักกินกับเฮาก็มีผักชีผักกาดขาวแล้วก็ ผักกาดแก้วแล้วก็บักเขือคือเก่านั่นล่ะจ้ะมาจ้ามากินนำนางฉลองปีใหม่กันเนาะ ขอให้พี่น้องจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้ะ คำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง คำแรกแหกหมาน คำแรกแหกหมานให้พี่น้องด้วยจ้า ให้มียอดวิวปังๆทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง นางก็คอยเฮ็ดคอยทำไปนี่จ้ะได้เท่าใดก็เอา เฮา นางก็มีกำลังใจจากกัน สามีจากพ่อใหญ่นี่แหละจ้ะเพิ่นให้กำลังใจคอยเฮ็ดคอยทำไปอยากได้หยังเพิ่นก็หาให้เฮาก็ มันบ่ผ่านเฮาก็คอยเฮ็ดไปนี่ล่ะจ้ะนางเซาซีเรียสกับมันละ เฮ็ดไปให้มีความสนุกจั่งซี้นะจ้ะ ผ่านก็ดีบ่ผ่านก็บ่เป็นหยังคอยเฮ็ดไปคือเก่าจ้ะนาง แต่ก่อนนางเฮ็ดทีแรกนางคิดอยู่ นางคิดหลายย้านบ่ผ่านล่ะจ้ะบัดนี้คิดไปแล้วมันบ่ผ่านก็จักเฮ็ดจั่งใดเนาะมันเฮ็ดหยังบ่ได้จั่งซี้นะจ้ะเราก็ต้องคอยเฮ็ดคอยทำไป เฮ็ดไปแล้วนางก็ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องมื้อเช้าไปฟังอีกช่องหนึ่งเพิ่นก็เว้ามีปัญหาเรื่องการสร้างรายได้เนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นคือกันจ้ะ ผ่านแล้วก็บ่แม่นว่าสิง่ายเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนสิได้เงินเขา ผักชีเหี่ยวๆมาแช่น้ำก็ซื่นอยู่เดะค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า เมื่อคืนนี่พาพ่อใหญ่กับนางพาหลานไปจุดพลุจ้ะ ถ่ายก็ถ่ายบ่ได้ดีดอกทั้งหนาวทั้งไปจุดพลุหนาวหนาวค่ะพี่น้องเมื่อคืนเนี่ย ลาบไก่งวงฉลองปีใหม่ นางว่ามันสิแพง มันบ่แพงนี่ค่ะพี่น้อง มันสิเป็นปีกจัง มันสิเป็นจั่งซี้จั่งซี้มาเนาะ คันปีกไก่ก็สิมีสามหม่องเนาะ อันนี้น่อง แล้วก็หม่องนี้ แล้วก็หม่องปีกน้อยๆ นี่ นางลาบแต่หม่องนี้ยังได้จะสองอัน ไม่ต้องว่าหลาย มันตัวใหญ่เนาะ เรื่องราวที่ผ่านมาปีกายเนี่ยก็เกิดขึ้นหลายอย่างกับนางจ้ะ ได้รู้จักคนหลายขึ้น ทั้งพี่น้องในยูทูบ ทั้งพี่น้องเนี่ย ในชีวิตประจำวัน นางก็พ้อหมู่หลาย แต่ก่อนนางมาอยู่ฟินแลนด์น่ะ นางมีหมู่แค่คนสองคนหนึ่งเด้จ้ะ 2 ปีที่ผ่านมาน่ะ บ่มีหลาย ปีนี้นางพ้อหมู่ใหม่หลายจ้ะ หลายอีหลี พ้อผู้นั้นเป็นหมู่ของผู้นี้ ผู้นี้ ผู้นี้ไปต่อไปจั่งซี้นะจ้ะ นางก็เลยพ้อหมู่หลาย คบกันไว้ก็บ่เสียหายเนาะค่ะพี่น้อง เฮาฮู้เรื่องหนึ่ง เพิ่นฮู้เรื่องหนึ่ง บ่มีไผฮู้เบิดทุกเรื่องจ้ะ แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง ข้าวบ่กินคือเก่าค่ะพี่น้อง แต่ลาบไก่เล่น ผักกาดขาว พี่น้องเนี่ยพากันได้กินหยัง ได้หยังกินง่ายเนาะค่ะเนาะ แซ่บอ่ะ นางเห็นแต่เพิ่นเอามาอบเนาะ อบยามคริสต์มาสนะ ซุมฝรั่งน่ะ เขาเจ้าจะกินเทศกาลเนาะ เอามาอบมาหยังซี้ นางก็บ่เคยกิน นางเอามาลาบเลยจ้ะ แต่ว่าเหลือปีกมันอยู่ นางสิเฮ็ดจั่งใด นางยังบ่ฮู้อีกอยู่ อันสององค์มันนี่จ้ะ ลองสิอบลองเบิ่ง สิต้มลองเบิ่งอยู่ มะเขือกับนายดำเนาะค่ะพี่น้อง เหลือสองหน่วยสุดท้ายนี่แหละค่ะ วันนี้เบิดแล้ว แซ่บบ่พี่น้อง ลาบไก่งวง ไก่งวงตัวโตๆ ลาบไก่งวงนางเฮ็ดสูตรลาบเป็ดเด้อเนี่ยจ้ะ สูตรเดียวกันเลย ที่นางเคยเฮ็ดในคลิปนั่นแหละจ้ะ นางเคยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะ ลาบเป็ดในคลิปจ้ะ นางก็เฮ็ดสูตรเดียวกันนั่นแหละจ้ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย อย่าค้ำนะเถอะ คำสุดท้ายค่ะให้พี่น้องคือเก่าจ้า ทำยังไงปมๆ เลย สำหรับคลิปนี้นางก็บ่มีหยังหลาย นางก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวยูทูบเฮาอีกเทื่อหนึ่งนะจ๊ะ ขอให้พี่น้องชาวยูทูบของเฮาจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง มียอดวิวปังๆ กันทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า